เซลล์ไฟฟ้ามีความต้านทานภายใน1โอห์มโอเคคือตัวนี้นะ1โอห์ม ต่อกับวงจรดังภาพ พบว่า อ่านค่าโวลต์มิเตอร์คือตัวนี้อ่านค่าได้เท่ากับ10โวลต์และอ่านค่าแอมมิเตอร์ได้1แอมป์นะครับข้อใดถูกต้อง ข้อนี้เราควรจะเริ่มต้นอย่างไรดีนะครับเราดู choice ก่อนนะใน choice ไม่ใช่ choice สิเขา TF เพราะตระกูล TF เนี่ยเขาต้องการให้เราหาอะไรนะครับหาความต้านทาน R หาแรงเคลื่อนไฟฟ้าหาความต่างศักย์ตกคร่อม หาตับตกคร่อมตัวนี้แล้วก็นำอันนี้ออกไปจะเป็นยังไงก็ว่าไปเนาะ อ่ะครูถามก่อนนะอันนี้ เป็นสิ่งที่เรียนต้องทราบไม่ทราบมันทำบ่ได้ สมมุติว่าเรามีโวลต์มิเตอร์ตัวหนึ่ง สมมติว่าเรามีโวลต์มิเตอร์ตัวหนึ่งซึ่งมีความต้านทานภายในเท่ากับ0สมมติว่าเท่ากับ0นะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ถ้าเราเอาตัวโวลต์มิเตอร์เนี่ยไปทำการจิ้มหัวท้ายเหมือนกับเราหยิบถ่านไฟฉายมาก้อนหนึ่งแล้วเราก็เอาโวลต์มิเตอร์ไปจิ้มหัวท้ายนะครับเราก็จะอ่านค่าตัวนี้ได้เท่ากับแรงเคลื่อนไฟฟ้า สมมุติว่าเซลล์ไฟฟ้าตัวนี้มีค่าเท่ากับ 1.5 โวลต์โอเคนะเพราะเธอเอายังไม่ทันทำอะไรนะเอาอันนี้ไปจิ้มใส่ธรรมดาหรือไม่ได้ต่อวงจรนะนี่เธอเอาแค่โวลต์มิเตอร์ไปจิ้มหัวจิ้มท้ายของถ่านไฟฉายเฉย คำถามในกรณีที่ R เท่ากับ0ความต้านทานภายในเป็น0เนี่ย เราจะอ่านค่า โวลต์มิเตอร์เท่ากับเท่าไหร่ เข้าใจคำถามไหม คือตัวนี้ คือเซลล์ไฟฟ้าตัวเดียวแล้วเราก็ไปจิ้มหัวท้ายธรรมดา ในเรารู้ว่ามันโฆษณามาเขียนว่า 1.5 โวลต์แหละและโวลต์มิเตอร์ไปจิ้มหัวท้ายเนี่ยเราจะอ่านค่าโวลต์มิเตอร์ได้เท่าไหร่ โอเคนะครับขอเช็คก่อนนะครับว่าเธอจะรู้ตรงนี้หรือเปล่านะครับข้อ 1 V เท่ากับ 1.5 ข้อ 2 V มากกว่า 1.5 ข้อ 3 V น้อยกว่า 1.5 ข้อที่ 4 V น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.5 เข้าใจคำถามนะครับครูถามว่า V ไปวัดหัวท้ายเฉยๆเนี่ยไอ้ฐานนี่มันเขียนว่า 1.5 เนี่ยจะอ่านค่าได้เท่าไหร่ มีเงื่อนไขคือ R เท่ากับ 0 เฉลยในกรณีที่ R เท่ากับ 0 และไปวัดหัวท้ายธรรมดาเราจะอ่านค่าโวลต์มิเตอร์ได้เท่ากับ 1.5 โวลต์ ต้องตอบข้อ 1 คือ 1.5 โวลต์พอดีเป๊ะนะพอดีเป๊ะนะครับงั้น ครูถามว่าเอ้า แล้วถ้ามีความต้านทานล่ะเช่น1โอห์ม ถ้ามีความต้านทาน1โอห์มเนี่ยแล้วเราเอามาวัดแบบนี้ธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยเธอว่ามันจะอ่านค่าได้เท่ากับกี่โวลต์เข้าใจคำถามนะครับคือตอนนี้มีความต้านทาน1โอห์มอยู่ข้างในแล้วเธอก็เอาหัวท้ายไปจิ้มแปะธรรมดาแล้วมันเท่ากับ 1.5 โวลต์ที่เขาโฆษณาไว้คำถามโวลต์ตัวนี้จะอ่านค่าได้เท่าไหร่1 2 3หรือ4เข้าใจนะ โอเคอันนี้เป็นการเช็คด้วยนะครับแล้วเธอจะได้เรียนรู้ด้วยนะครับแล้วจะดูซิเธอจำที่คุณครูสอนได้ไหมตอนที่เรียนไฟฟ้าเนี่ยจำได้เปล่าเพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะครับเราต้องจำนิดหนึ่ง เผื่อมันออกข้อสอบสไตล์พวกนี้มานี่แหละเราจะได้ทำได้นะครับ ไม่งั้นปั๊บเดี๋ยวทำ ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่ตอนที่เรียนเรื่องไฟฟ้าคุณครูก็พยายามย้ำอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ทำให้เธอสับสนได้ค่อนข้างมาก แล้วก็ถ้าออกข้อสอบเทือกๆนี้มาเนี่ยทำให้เราเวียนหัวได้หลายไปไม่ถูกเลยว่าจะทำยังไงกับมันครับประเด็นนี้อยู่ที่ว่าถ้าเป็นกรณีที่ มีความต้านทานภายในแล้วเรามาวัดเนี่ยเราจะอ่านค่าได้เท่าไหร่ ฟังคำตอบดีๆนะครับ คำตอบก็คือ 1.5 โวลต์เหมือนเดิม เธอจะอ่านค่าได้ 1.5 โวลต์เหมือนเดิมนะครับเธอจะอ่านค่าได้ 1.5 โวลต์เหมือนเดิมในกรณีที่มันไม่ได้มีการต่อความต้านทานภายนอกแต่ ฟังให้ดี แต่ถ้าหากว่าคุณครูเพิ่มเข้าไปตัวหนึ่ง ก็คือเพิ่มความต้านทาน R เข้าไปตัวหนึ่ง นี่คือ R ภายนอกนะแล้วคุณครูก็เอาโวลต์มิเตอร์ตัวนี้แหละตัวเดิมนี่แหละแล้วคุณครูก็ไปทำการวัดความต่างศักย์ของสองขั้วนี้ เราจะพบว่า V ตัวนี้จะมีค่าลดลงจะต้องตอบน้อยกว่า 1.5 โวลต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียนต้องจำก็คือว่าถ้าเราเอาโวลต์มิเตอร์ไปวัดหัวท้ายของถ่านไฟฉายธรรมดาโดยที่เรายังไม่ได้ทันได้ต่อวงจรอะไรเลยสักอย่างหนึ่งมันจะอ่านค่าได้เท่ากับแรงเคลื่อนไฟฟ้า จะอ่านค่าได้เท่ากับแรงเคลื่อนไฟฟ้าของมันแต่ถ้าเราไปทำการต่อกับความต้านทานภายนอกแล้วเราก็ไปอ่านไม่วัดค่าปุ๊บค่าที่เราจะอ่านค่าได้นี้จะเป็นความต่างศักย์ตกคร่อม R จะเป็นความต่างศักย์ตกคร่อม R จะไม่ใช่แรงเคลื่อนไฟฟ้าแล้ว นะครับอันนี้คือประเด็นที่สำคัญนะครับอ่ะงั้นดูต่อนะครับ ต่อมาแล้วก็อ่านโจทย์ว่าอ๋อมีแรงเคลื่อนมีความต้านทานภายใน1โอห์มเขียนไปก่อน1โอห์มดูตามนะครับ เซลล์ไฟฟ้าความต้านทานภายใน1โอห์มต่อวงจรดังภาพพบว่าอ่านค่าโวลต์มิเตอร์ได้10โวลต์โอเค10โวลต์เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเห็นไหมเนี่ยมีความต้านทานภายใน เห็นไหมเนี่ยมีการต่อกับความต้านทานภายนอกแสดงว่าค่า V ที่กำลังอ่านค่าได้10โวลต์มันคืออะไร ข้อ1แรงเคลื่อนไฟฟ้า ข้อ 2 ความต่างศักย์ ตกคร่อม วงจร R ภายนอก เข้าใจคำถามนะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปแมบดูซิว่าจะจับได้เปล่าไอ้10 โวลต์เนี่ยมันอ่านค่าของอะไร แรงเคลื่อนหรือว่าความต่างศักย์ตกคร่อม R ภายนอกเพิ่งพูดเมื่อกี้นี่เองอะ เพียงขอให้ถูก 100% จำที่ครูพูดได้เปล่าคุณครูบอกว่า กรณีที่มีความต้านทาน ภายใน ค่าโวลต์ที่ต่อได้และมันมีการต่อความต้านทานภายนอกด้วย ค่าโวลต์ที่อ่านได้จะเป็นความต่างศักย์ตกคร่อม R ภายนอก แปลว่า R ภายนอกของเราเนี่ย R ภายนอกของเราเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วมีความต่างศักย์ตกคร่อมเท่ากับ10โวลต์ โอเคนะครับนี่แหละคือประเด็นนะครับงั้นคำถามครูถามว่าข้อ2นะ แรงเคลื่อนไฟฟ้าของวงจรมีค่าเท่ากับ10โวลต์ T หรือว่า F เข้าใจคำถามไหมครับ ให้เธอตอบว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าของวงจรเนี่ยที่บอกที่เท่ากับ10โวลต์เนี่ย T หรือ F ให้ตอบข้อนี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องวิเคราะห์ข้อนี้ก่อนเป็นข้อแรก อ้าวเปิดรับคำตอบครับให้ตอบแค่ T กับ F นะครับ T หรือว่า F แรงเคลื่อนของกรณีนี้เธอคิดว่ามันควรจะเป็น10ไหม เฉลย เพิ่งพูดไปตะกี้นี่เองคุณครูก็บอกว่าไอ้ V ตัวนี้คืออะไรนะความต่างศักย์ตกคร่อม R ภายนอกแล้วมันจะใช่แรงเคลื่อนไหมล่ะ ไม่ใช่ ต้องเป็น F จ้า F จ้า งั้นคำถามนะแรงเคลื่อนไฟฟ้านี้ควรเป็นยังไงมากกว่า10หรือน้อยกว่า10ช่วยกันครูตอบสิถ้าช่วยครูตอบครูจะไม่ถามครูจะไม่ควิด แรงเคลื่อนไฟฟ้าในข้อนี้ควรจะมากกว่า10หรือน้อยกว่า10
มากกว่า10หรือเปล่า
ดีมากควรจะมากกว่า10ทำไมต้องมากกว่า10เธอฟังนะ คือให้นักเรียนพยายามนึกว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันพยายามที่จะดันพลังงานออกไปดันกระแสไฟฟ้าออกไป การที่มันดันกระแสไฟฟ้าออกไปผลคืออะไรเนี่ยมันสามารถดันกระแสไฟฟ้าให้ไหลในวงจร2โอห์มกับ R เนี่ยได้มีค่าเท่ากับ10โวลต์ละแต่อย่าลืมมันมีพลังงานมันมีความต่างมันมีความต้านทานภายในด้วยแสดงว่ามันต้องใช้พลังงานในการดัน1โอห์มด้วยและพลังงานทั้งหมดนี่แหละมันก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้า เพราะฉะนั้นแรงเคลื่อนไฟฟ้าของมันจะต้องมีค่ามากกว่า10โวลต์แน่ๆนะครับเพราะแรงเคลื่อนไฟฟ้าของมันต้องมากกว่า10โวลต์แน่ๆโอเคนะครับ ต่อไปเขาถามหาความต้านทานเนาะ คำนวณต่อนะ ตัว A ตัวนี้อ่านค่ามิเตอร์ได้เท่ากับ1แอมป์โอเคนะครับ แอมมิเตอร์นี้เท่ากับ1แอมป์เรารู้ว่า ศักย์ไฟฟ้าที่ตกคร่อมทั้งหมดก็คือ2บวก R เนี่ยอ่านค่าได้เท่ากับ10โวลต์และมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน1แอมป์เพราะฉะนั้น R ตัวนี้เธอน่าจะพอหาค่าได้ โอเคนะครับโดยใช้สูตร V เท่ากับ IR ธรรมดา ดังนั้นให้เธอตอบคำถามข้อที่1ความต้านทาน R มีค่าเท่า8โอห์มเนี่ยถูกหรือว่าผิด โอเคไหมครับคุณค่อยๆพาเธอทำนะครับอีกครั้งหนึ่งใช้สูตรอะไรนะ V เท่ากับ IR นะครับเพื่อเช็คความต้านทานเพราะก็ถาม R ใช่ป่ะแต่เราใช้เทคนิคก็คือเรารู้ V นี่เรารู้ I นี่ทำไม R ฉันจะหาไม่ได้นะครับก็ต้องหาได้สินะครับทุกคนตอบมา เราใช้เทคนิคธรรมดาก็คือ V เท่ากับ IR คำว่า V หมายถึงแรงความต่างศักย์ตกคร่อมภายนอก ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ10โวลต์ไงโจทย์บอก I ก็คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านก็1แอมป์ไงโจทย์บอก R ก็หมายถึง R ที่มันเคลื่อนที่อยู่ข้างนอกก็คือ2บวกด้วย R ไง เพราะฉะนั้นตึงตึงตึง R ของเราก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ก็ หารไปเนาะก็2บวก R ก็เท่ากับ8โอห์มนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ N N N T นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครตอบ T สำหรับข้อนี้ก็ถูกต้องไปนะครับ ต่อไปแล้วเราจะคำนวณความต่างศักย์ตกคร่อม2โอห์มได้อย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิดเหมือนเดิมมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน1แอมป์เนาะแล้วมันก็มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน1แอมป์มันมีความต้านทาน2โอห์มนั่นสิแล้วความต่างศักย์2โอห์มจะมีค่าเท่ากับ2โวลต์ถูกหรือผิด โอเคนะครับอันนี้คุณครูยังไม่ให้ตอบนะเดี๋ยวใจเย็น ความต่างศักย์ตกคร่อม8โวลต์เท่ากับ 7.7 นั่นสิจะหาได้ยังไงเนี่ยความต่างศักย์ก็หาได้จาก V เท่ากับ IR รู้ I ไหลผ่านไหม รู้ R ของมันไหมเพราะฉะนั้นน่าจะหา V ได้ โอเคนะครับ ข้อ3กับข้อ4นี้คุณครูจะให้ตอบพร้อมกัน นะครับ โอ้อีกอันนึงแล้วกัน ข้อ5ด้วย เธอคิดว่าถ้าเอา2โอห์มนี้ออก เธอจะอ่านค่าโวลต์มิเตอร์ได้เพิ่มขึ้นจริงไหม คือนึกภาพนะถ้าเราเอา2โอห์มตัวนี้ออกเนี่ยเหตุการณ์จะเป็นยังไง ถ้าเราเอา2โอห์มตัวนี้ออกแปลว่าเธอก็เอาความต้านทานออกใช่ไหมแสดงว่าแนวโน้มของความต้านทานก็น่าจะ ตามเซนส์ความต้านทานก็น่าจะลดลง ในเมื่อความต้านทานลดลงเนี่ยเธอว่าโวลต์มิเตอร์ที่มันอ่านค่าได้เนี่ยน่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร นะครับแต่คุณครูให้เธอพิจารณานะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้า E เท่ากับคือถ้าเรามองภาพกลับกันนะครับว่าเรามาจากสูตร V เท่ากับ IR ใช่ป่ะเพราะ V กับ E มันคล้ายๆกันก็คือค่าของ I ไปคูณกับค่าของ R ก็คือ R ใหญ่บวกด้วย R เล็ก นะครับหรือใครจะจำว่า I เท่ากับ E หารด้วย R ใหญ่บวก R เล็กก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า R ใหญ่ตัวนี้มีแนวโน้มลดลง เธอคิดว่าค่า I จะเป็นยังไงและเธอคิดว่าค่า V ออกมาจะเป็นยังไงนะครับเพราะอย่าลืมอีกรอบหนึ่งนะครับค่า E ตัวนี้หมายถึงแรงเคลื่อนไฟฟ้า แรงเคลื่อนไฟฟ้ามันจะมีค่าคงที่มันจะเป็นค่าอยู่ค่าค่าหนึ่งซึ่งมันเป็นค่าคงที่นะครับเพราะถ้าหากมันเป็นค่าคงที่ปั๊บในเมื่อ R ใหญ่มันลดลง โน้ตไปนิดหนึ่งนะครับอันนี้มันคงที่นะครับเมื่อ E ตัวนี้มันคงที่ R ใหญ่ตรงนี้มันลดลง R เล็กก็เป็นค่าคงที่ใช่ไหมก็1โอห์มอยู่ข้างในแต่ว่า R ใหญ่ในความหมายนี้หมายถึงความต้านทานของภายนอกทั้งหมดนั่นก็คือ2บวก R นะครับอันนี้มันลดลง I ควรเป็นอย่างไร และเมื่อ I มีการเปลี่ยนแปลงเธอคิดว่าเวลาที่มันอ่านค่าโวลต์มิเตอร์เนี่ยเธอว่ามันจะได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงข้อ3กับข้อ4ครูว่าน่าจะไม่ยากนักเพราะเธอชินละถนัดละกับ V เท่ากับ IR โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเฉลยกัน เฉลยก่อนอันแรก ความต่างศักย์ตกคร่อมความต้านทาน2โอห์มเท่ากับ2โวลต์จริงไหม ก็ในเมื่อเราใช้สูตร V เท่ากับ IR ใช่ป่ะ V ของเราคืออะไร V ของเราก็คือ จะหาค่าไง I เนี่ยกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน2โอห์มก็คือ1แอมป์ความต้านทานก็คือ2โอห์มเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเท่ากับ2โวลต์ ดังนั้นประโยคข้อที่3เนี่ยมันถูกต้อง นะครับความต่างศักย์ตกคร่อม8โอห์มในเมื่อมัน8โอห์มคำถามก็ต่อไปว่าเอ๊ะ8โอห์มตัวนี้8โอห์มตัวนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ7.7 โวลต์จริงไหมนะครับ ก็ R ใส่เท่ากับ8จริงปะ นี่ไงก็8โอห์ม8โอห์มก็คือมาจากตัวนี้นะครับ R นะครับงั้น1คูณ8ก็ได้8โวลต์อันนี้บอกว่าเท่ากับ 7.7 แสดงว่ามันก็พูดไม่ถูกต้องเนาะ ครับต่อไปถ้านำความต้านทาน2โอห์มเนี่ยออกจากวงจรจะอ่านค่าได้เท่าไหร่ ประเด็นที่1เราต้องหาค่า e ก่อนว่า e คือเลขอะไรนะครับเพื่อให้ความง่าย อันแรกกระแสไฟฟ้าจากโจทย์ก็คือ1แอมป์ความต้านทานภายนอกทั้งหมด นะครับความต้านทานภายนอกทั้งหมดก็คือ8บวก2นะครับก็คือ8บวก2แบบนี้ เนาะก็เท่ากับเท่าไหร่นะเนี่ย ที่ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง8บวก2ก็เป็น10ลืมไปอีกอันหนึ่งก็คือความต้านทานภายในนะครับ ดูนะครับ R ตัวนี้คือความต้านทานภายนอกก็คือ8บวก2นะครับแล้วเราไปบวกกับความต้านทานภายในก็คือไอ้นี่อีก1โอห์ม โอเคนะครับ2ตัวนี้คือ R นอกนะแต่1โอห์มนี่คือ R ในนะครับมันเป็นค่าของ E เพราะฉะนั้น E ของเราก็มีค่าเท่ากับ11โวลต์เรารู้ละ ว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าของตัวนี้เท่ากับ11โวลต์ในเมื่อมันเป็น11โวลต์ปั๊บแล้วทำยังไงต่อ ข้อนี้ถ้าสมมติว่าเราหยิบเอา ไอ้ตัว2โอห์มเนี่ยออกจากวงจร ดังนั้นถ้าออกจากวงจร2โอห์มปั๊บอ่านค่าได้กี่โวลต์ใช่ไหมเพราะแรงเคลื่อนไฟฟ้าของเราก็คือยังคงเป็น11เหมือนเดิมเราควรจะต้องหาค่าของกระแสไฟฟ้าก่อนว่าตกลงกระแสไฟฟ้ามันออกไปเท่ากับเท่าไหร่ กระแสไฟฟ้า I มีค่าเท่ากับ E หารด้วย R ใหญ่บวกด้วย R เล็กอันนี้มาจากสูตรพื้นฐานนะครับอันเดียวกันนะครับมัน E ของเราก็คือ11โวลต์หารด้วย R ใหญ่ R ใหญ่คือ R ภายนอกคือตัวเดียวก็คือเท่ากับ8โอห์ม บวกด้วย R ภายในของเราที่อยู่ตรงนี้เท่ากับ1โอห์มเพราะฉะนั้นก็ได้ว่าเท่ากับ11ส่วน9แอมป์ โอเคนะครับสรุปกระแสไฟฟ้าเท่ากับ11ส่วน9แอมป์ถ้าเราเอาโวลต์มิเตอร์ไปทำการวัด เราจะอ่านค่าได้เท่ากับเท่าใด เราจะอ่านค่าได้เท่ากับความต่างศักย์ตกคร่อม R ภายนอก เราจะอ่านค่าได้เท่ากับความต่างศักย์ตกคร่อม R ภายนอกอ้าวเพราะฉะนั้นค่าของ V เท่ากับ IR V ตัวนี้ก็คือนี่แหละโวลต์มิเตอร์นี่แหละ I ก็คือ11ส่วน9ส่วนค่า R ของเราเนี่ยก็คือเท่ากับเลข8ใช่ไหม ก็ใส่เลข8ไปเพราะว่ามันคือ8โอห์มเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ88ส่วน9นั่นเอง88ส่วน9มันถึง1ไหมเนี่ยไม่ถึงเนาะน้อยกว่า1เนาะใช่ไหมใช่ไหม9กว่าจริงป่ะประมาณสัก 9.8 ราวๆนี่แหละประมาณสัก 9.8 นะครับโวลต์เพราะฉะนั้น เดิมมันคือ1แอมป์อันใหม่ก็ อ๋อโทษทีเท่ากับเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวโวลต์ของเรา เดี๋ยวเขาถามอะไรวะเนี่ยโวลต์มิเตอร์อ๋อโอเคโวลต์ 9.8 เพราะโวลต์มิเตอร์ของเราอ่านค่าเท่ากับ10อันเดิมคือ10อันใหม่คือ 9.8 โอเคเพราะฉะนั้นมันก็ต้องลดลงดังนั้นอันนี้ก็ตอบ F ไป